อ๋อไลฟ์เด็กด้วยมาลัยไรอันอ่ะ
นะครับ ขอบคุณที่ยังรักกัน
คนที่คล้องอ่ะเจ้าของชื่อมาเอาคืนหลังเวที
อยากขอบคุณอีกสักครั้ง ที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน
มาลัยกลับบ้านหนูหมดนะคะ แล้วมาลัยที่หนูเอากลับบ้านนะคะ
เธอยืนข้างฉันใน
ก็คือมาลัยของภูเก็ตด้วยนะคะ
วันที่ไม่มีใคร
ของหนูด้วยออนไลน์ด้วยนะคะ ให้แล้วนะคะถึงจะเอาคืนเขาก็โอนเงินมาคืนหนูนะคะ
ในวันที่ฉันล้มลง
เหมือนกับเขาซื้อต่อนะคะ
ในวันที่ฉันร้องไห้
ไม่มีใครเขาเอามาลัยมาวนนะจ๊ะเขาให้เงินจริงจ้า
วันที่ฉันเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ
ป้าก็บอกว่าไม่มีใครก็เอามาอะไรมาวนหรอก
อาทิตย์อาทิตย์ละวันพอไหมอาทิตย์ทุกวันใหม่
ไม่ให้อย่ามั่วกันนะคะ ไม่ให้ไม่ต้องพูดมั่วนะจ๊ะ
แม่ไม่ต้องตีนะ แม่เอ็นดูเฉยๆนะครับ อาทิตย์ละวัน
ถ้านั่งพูดเปล่าๆอยู่นี่ยังได้ตั้งหมื่นสามแล้ว
ฉั นรักเธอได้ตา
จะเอามาวนเพื่ออะไรคะ
ฉันจึงไม่ขอ
มีคนไปคอมเมนต์ใน YouTube ภูเก็ตนะคะ
ลืมเธอมี เธออยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือน นะครับ
ใครว่าตบเลย เออน่าตบเนาะ
แล้วก้อย
หา หาตัวให้ได้อยู่ใน YouTube ภูเก็ตคนว่า เดี๋ยวหาตัวให้ได้ก่อน
เพลงใหม่เพลงใหม่
นั่งไลฟ์เปล่าๆ อดหลับอดนอนนั่งไลฟ์ทุกวี่ทุกวัน
เพลงที่คาเฟ่
งานสี่วันเต็มนั่งไลฟ์ทุกวันไม่ได้ไปไหนเลยยังจะมาบอกมาลัยวนบ้าหรือเปล่า
แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยคอยบานคอย
เห็นหรือเปล่าตอนไลฟ์มาลัยอ่ะ
ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอน
เขาไปป่วนใน YouTube ภูเก็ตนะคะ
คอยได้ไหม
ภูเก็ตก็เลยหันมาหาหนูนะคะภูเก็ตเลยบอกว่าหนูเป็นคนเอากลับบ้านหมดนะคะ
กดเจ็ดแก้วด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานไหนที่มันมีติดติดกันนะคะภูเก็ตจะซื้อมาลัยคืนนะคะ
เก็บมาก้อน
โดยที่หนูอ่ะเอาพวงที่คล้องคอไลอ้อนอ่ะ
อ่ะเอาเราไปไม่ตาย
ให้ภูเก็ตนะคะ ที่ภูเก็ตอ่าให้แม่วงเดือนคล้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หนูก็จะเอาไปขายให้ภูเก็ตนะคะ
ในเมื่อมองพี่แทบจะตรอมใจตาย
สองพันแม
หนุ่ม่
นาวนิชค่ะ ขอบคุณนะคะ
ห่วงใยต่างมายื่นใบ
ค่าข้าวต้มมัดตอนนี้ได้หมื่นห้านะคะ
สมัคร
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
รักเธอน้องละเมอกันตายชักแต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ
หนูสาบานต่อหน้าเวทีทุกเวทีเลย หนูไม่เคยเอามาลัยไปวนด้วย
ครับ แม่ลองลง
เพราะหนูให้ให้คือหนูได้มาจากทุกคนในไลฟ์สดนะคะ แล้วภูเก็ตก็ได้มาจากเปิดเปิดเปิดบัญชีภูเก็ตก็มีคนโอนเข้านะคะ
ใต้เอาโศก โอ้โหเพลงยากๆ
จากเอ่อ
ที่
ยู เอสเอ
คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาด
จากฮ่องกงนะคะ แต่เขาไม่เอ่ยนามไง ทำไมจะต้องรู้กันด้วยว่าเป็นใคร
ขนาดใจนั้น ที่แห่งความรักบีบคั้นดวงใจ พอแล้วไหม พอแล้วนะโอเคนะครับครับครับ อ่าติดเราที่หัวใจ
แม่อะไรเนี่ย
รอ
แม่อะไรหมุนหมุนให้สองร้อยขอบคุณนะคะ
รอ รอจะบอกคำนั้น จะเฝ้า รอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เบื่อนักร้องไทย
จะตบบอกด้วยจะไปด้วยโหเลยเลยสองพันแปดร้อยนี่ถ้าไปกันหมดนี่
ฮะ เพราะก็มันเพราะแหละแต่ว่านักร้อง
<laughs> ไม่มีใครไปประกันตัวนะแม่ <laughs>
เบื่อนักร้องแถวเนี้ย
ต้องหาคนไปประกันตัวด้วยนะอย่าไปกันหมดนะไม่ได้นะ
อะไรนะ โอ้โห
<laughs> อย่างน้อยต้องมีคนส่ง
ฟังแค่นี้ไง
เอ่อโอเลี้ยงกับข้าวผัดให้หนูนะ
ครับมาเพลงช้านะฮะสักหน่อยหนึ่งนะครับกับเพลงคิดถึงพี่ไหมครับ
วันนี้หนูปิดค่าข้าวต้มมาที่หมื่นห้านะคะเมื่อกี้แม่คนไหนให้สองร้อยหนูเอาไปเป็นของวันพรุ่งนี้นะคะหนูให้แม่อังจดเป็นของพรุ่งนี้นะคะ คุณแม่อะไรมนมนเนี่ย คุณแม่คมนคมนอะไรสักอย่างนะคะ
ขอดนตรีสู้หน่อย
จัดไปหนูปาแม่ให้อีกสองพัน อ่ะไม่ได้แม่ไม่แม่ไม่เอาสองร้อยเมื่อกี้ออก
หน่อยนะโอ้
เอาออก ไม่เอา
ยใจ
เอาวันนี้ให้หมดเลยแม่แววให้สองพัน น้ำมนต์พี่น้ำมนต์ให้ห้าร้อย หนูใส่วันนี้ให้หมดเลยนะค่าข้าวต้มมัด
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัญญา
บวกสองร้อยเมื่อกี้เอาออก เมื่อกี้เขียนยัง
สัญญา ที่ให้
ค่าเมื่อกี้ออกค่าออกไป
ว่าตัวห่างไกลหัวใจ
เอาใส่วันนี้ให้หมดเลย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย
ฉันกัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะคะ
คิดถึงที่ก่อนนอนก็ได้ เมื่อยามหลับไหล น้องเจ้าจะได้
เออคุณแม่พมลนะคะ
นอนฝัน ค่ำคืนเมื่อใด
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะคะตอนนี้นะคะ
แก้วใจ โปรดมอง แสงของนวลจันทร์ เราสบตากันในแสง
ส่งชื่อมาใน inbox นะปาแล้วขอบคุณมากนะคะ
คืนไหนข้างแรงฟ้าแสมดารา น้องจงมองหา ดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นเป็นเนืองถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกล คิดถึงพี่หน่อยนะต้อยใจเจ้า พี่คง พี่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว พบเราได้ เราต่างสุขใจเมื่อคิดถึง
ได้ค่ะแม่แววขอบคุณนะคะ
หวานหวานซึ้งซึ้ง
ใช่แม่อุไรถ้าเป็นคนของเราเขาเข้าใจอยู่แล้วแหละแต่อันเนี้ยเออผีเจาะปากมาพูดนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะคะ สรุปแล้วร้องหรือเปล่า <laughs> จะหาให้สองหมื่นนะหน่อยร้องบอกว่าพอข้าวต้มมัดเนี่ย ลุงน้อยขอบคุณดาวหนึ่งพันดวงนะคะ
น้อยที่ขวัญใจน้ำปลาเขา
เขามาปรับอารมณ์หนู <laughs> ลุงน้อยเข้ามาปรับให้หนูอารมณ์ดีไงให้ดาวมาเลยจ้า แม่วิไลวันห้าร้อยค่ะยังไม่ได้อ่านนะคะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยค่ะ